สวัสดีครับวันนี้มาดูเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวรุ่นนี้ชื่อว่าเจ้าสัวรุ่นโภคทรัพย์นะครับ จะสร้างโดยกรมตำรวจนะครับตำรวจภูธรนะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะมีโค้ดตัวเลขนะครับแล้วก็โค้ดยันเจ้าสัวนะครับ ยันหลวงปู่บุญนะครับยัน แล้วก็ โค้ดกรมตำรวจนะครับ รุ่นนี้เจตนาในการสร้างดีมากเลยนะครับผมชอบมากนะครับก็คือ สร้างมาเพื่อจะนำเงินนะครับ นำเงินมาช่วยเหลือครอบครัวข้าราชการตำรวจนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งหลักๆเลยนะครับก็คือ ก็คือนำเงินช่วยลูก ช่วยการศึกษานะครับ การศึกษาของลูกตำรวจนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ช่วงโควิด เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อทองระฆังนะครับ เนื้อนี้นะครับ เนื้อนี้ไม่มีจัดจำหน่ายนะครับสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์แล้วก็ แจกจ่ายให้กับตำรวจนะครับ แจกจ่ายให้กับตำรวจไม่มีจำหน่ายนะครับสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์นะครับ นี่นะครับมีพร้อมกล่องนะครับ เหรียญเจ้าสัวรุ่นโภคทรัพย์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับ จัดสร้างโดยตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ นะครับคอระฆังนะครับก็คือเนื้อทองระฆังนะครับ แล้วก็มี รันนัมเบอร์นะครับ นี่นะครับ เจตนาจัดสร้างดีครับ แล้วก็เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวปีนี้นะครับได้ข่าวว่าจะออกนะครับ เจ้าสัวห้าก็กำลังจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ ผม จะแนะนำให้เก็บนะครับเพราะว่าหลวงปู่บุญ เจ้าสัวเนี่ยเป็นพระที่ขึ้นนะครับค่อยๆขึ้นแล้วขึ้นตลอดแล้วขึ้นไม่มีทางลงนะครับ เป็นพระแบบ เขาเรียกว่าแรงเฉื่อยนะครับคือ ขึ้นอย่างเดียวนะครับไม่มีหยุดไม่มีชะลอไม่มีถอยหลังนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เจ้าสัวสามเจ้าสัวสองนะครับปีสามห้านะครับเมื่อห้าปีที่แล้วผมเช่าอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ หมื่นสองพัน นิดๆนะครับว่าแพงแล้วนะครับ แพงแล้วนะ ผมเช่า หมื่นสองพัน นี้ถือว่าผมเช่าฟิตมากนะครับเขาเช่ากันหลัก พันไปปลายๆนะครับหมื่นต้นๆนะ แต่ผมเนี่ยเช่า หมื่นสองพัน แต่ว่าตอนนี้ขึ้นไป สามหมื่น แล้วนะครับสวยๆ สามหมื่น บวกลบแล้วนะครับ ห้าปีที่แล้วนะครับ เจ้าสัวนี้เป็นพระที่ น่าเก็บนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้ออกทุกปีนะครับปีล่าสุดที่ออกมานะครับปีล่าสุดที่ออกมาคือปีหกสองนะครับ แล้วก็ห่างมากี่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก สี่ปีแล้วนะครับแล้วพระจะไม่ขึ้นได้ไงใช่ไหมครับ ใช้ระยะเวลาในการสร้างนานนะครับไม่ใช่ ไม่เหมือนหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวยเป็นพระที่สร้างทุกปีนะครับแต่ก็เป็นที่ได้รับความนิยมเพราะว่าลูกศิษย์ท่านเยอะนะครับทั่วประเทศ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับลูกศิษย์เยอะก็มีกำลังซื้อขายเยอะนะครับ แต่เจ้าสัวนี่เป็นพระที่มีแรงเฉื่อยนะครับหลวงหลวง หลวงพ่อกวยเนี่ยยังเป็นยังเป็นพระอารมณ์แบบ ขึ้นมีชะลอมีลดนิดๆมีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับแล้วแล้วแต่รุ่นนะครับ แต่ว่า หลวงปู่บุญเนี่ยท่านจะสร้าง แค่พิมพ์พิมพ์อย่างเงี้ยนะครับพิมพ์เดียวที่ได้รับความนิยมนะครับพิมพ์เจ้าสัวเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับรุ่นนี้ก็เจตนาในการสร้างดีครับ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับเป็นผู้สร้างและเพื่อ นำเงินหลักๆเลยนะครับจำไว้ดีๆก็คือ นำเงิน ช่วยเหลือการศึกษาให้แก่บุตรหลานตำรวจนะครับนี่นะครับหลักๆเลยครับก็คือเรื่องการศึกษาเป็นหลักนะครับรุ่นนี้ น่าเก็บนะครับรุ่นนี้ น่าเก็บน่าใช้ด้วยนะครับน่าเก็บน่าใช้ด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเหรียญเจ้าสัวไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ